นักร้องสาวรุ่นพี่โพสต์ขอบคุณธัญญ่าที่เชื่อคำเตือน หลังน้องโสดอีกครั้ง กลับมาโสดอีกครั้งสำหรับนักร้องสาวเสียงดี ธัญญ่าอาสยาม ที่ปิดฉากรักสามปีกับออฟสุพนัท เฉลิมชัยเจริญกิจที่หนุ่มออฟยอมรับเองว่าเป็นฝ่ายผิดนอกใจคุยกับคนอื่นเองตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ท่ามกลางเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับต่างส่งกำลังใจให้จำนวนมาก ล่าสุดทางด้านนักร้องรุ่นพี่ ลาล่าอาสยาม หรือขวัญนภาเรืองศรีได้โพสต์ภาพร่วมเฟรมกับสาวธัญญ่า พร้อมระบุข้อความซึ้งกินใจว่าชีวิตการเดินทางมันย่อมมีล้มลุกคลุกคลานหลงทางหลงป่าเป็นเรื่องธรรมดา พวกพี่เคยเดินหลงทางมาหลายครั้งกว่าจะหาทางออกเจอมันย่อมใช้เวลานานขอบคุณนะย่าที่เชื่อพี่ ที่พี่บอกทุกครั้งว่าหยุดอย่าเดินไป ตรงนั้นเป็นเหวหยุด ตรงนั้นเป็นเศษแก้วหยุด ตรงนั้นเป็นหลุมกับดักหยุดและตั้งสติและในภาษาไทยคำว่าหยุดคือหยุดจริงๆไม่ใช่กระทำอะไรต่อ ขอบคุณที่เข้าใจความหมายของพี่ และขอบคุณที่ไว้ใจในอ้อมกอดและความรักของพี่ รักเธอแฮชแท็กฉัตรชยา แฮชแท็กเราจะเติมวิตามินให้กันตลอด สาวธัญญาก็ได้ตอบกลับว่าขอบคุณที่เตือนสติและคอยอยู่ข้างหนูนะคะ